ค่ะหวัดดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็นเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ ก็เป็นของปู่สามเงาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา เอฟ ซี คอมเมนต์ขอมาเนาะค่ะ แม่ตุ๋ยก็บ่ได้ ลงคลิปปู่สามเงาเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่า เพิ่นบ่ส่งไลน์มาให้ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้แม่ตุ๋ยไปได้มานำหมอรวยเนาะค่ะ ก็เลยสิเอามาลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอมาก็เลยสิจัดให้มื้อนี้เนาะค่ะ เป็นตำลาวเนาะค่ะ อันนี้ทางช่องเราก็มีแนวทางดีๆมานำเสนอเนาะค่ะ ก็เข้าบ่เข้าก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ก็เป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ เป็นสูตรคำนวณเพิ่นสูตรคำนวณเด็ดๆเนาะค่ะ ก็มีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้ง เลขลาวพื้นบ้านตำลาวเรานี่เนาะค่ะ ก็เพิ่นให้มาทางช่องเราก็ ประจำเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์แต่ว่า งวดที่ผ่านมาแม่ตุ๋ยบ่ได้ลงคลิป ปู่สามเงาเนาะค่ะ เพราะว่า ก็บ่ได้ ไลน์ไปขอนำหมอรวยเนาะค่ะก็เลยบ่ได้งวดผ่านมาบ่ค่ะ งวดนี้ได้มาแล้วเนาะค่ะก็สิลงให้ เอฟ ซี ได้เอาไปพิจารณาลงทุน หลายๆอาจารย์เอาไปวิเคราะห์ใส่กันเนาะค่ะว่ามีอาจารย์ใดแม่น ไปจับใส่กันเอามีเด่นตัวใดตัวใดก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ วิเคราะห์ดีๆค่ะ อาจารย์ใดแม่นอาจารย์ใดเคยเข้าดีจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ เราจั่งสิซื้อ ถูก สิซื้อไปหมดอาจารย์ก็บ่มีเงินลงทุนเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายอาจารย์เนาะค่ะที่ลงไป เพราะว่าสิว่า ฉุยฉาย อาจารย์สมหมายทางช่องเราก็มีหลายๆท่านเนาะ อาจารย์ลีลาวดี แล้วก็ อาจารย์ศรีสะเกษเนาะค่ะ ตามที่รู้ๆเนาะค่ะก็มี หลายท่านหลายอาจารย์เนาะค่ะ เป็นสูตรคำนวณเด็ดๆของเพิ่นนั่นน่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ของปู่สามเงาก็เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ก็เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ โอ้มี บ่มีวิเลขวิ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาสามตัวค่ะ หนึ่งแปดเจ็ด สี่ตัวก็สองหนึ่งแปดเจ็ดเนาะค่ะ สองเลขสองตัวก็มีสองแปดแปดเจ็ดแปดแปด สองศูนย์เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นให้มาก็บ่หลายตัว งวดนี้บ่มีวิ่งมีบ่มีวิ่งมีหลุดเนาะค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดเป็นตัวเน้น เลขสี่ตัวเพิ่นก็เน้นเนาะค่ะสองหนึ่งแปดเจ็ดเน้นเนาะค่ะ สองตัวบ่ได้เน้นเนาะค่ะ มีเน้นอยู่เลขสามตัวกับสี่ตัวเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะว่ามักตัวใดภายในนี้ทั้งหมดก็มีสี่คู่เนาะค่ะเลข เลขสองตัวเพิ่นมีสี่คู่เนาะค่ะเพิ่นให้มาค่ะ ค่ะ มักตัวใดเอาไปพิจารณาเอาไป วิเคราะห์เบิ่งใส่กันหลายๆอาจารย์เนาะค่ะ ว่าเคยมีอาจารย์ใดแม่นอาจารย์ใดเข้าดีไปจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็ไปเลือกสรรเอา คัดใส่กันเอาเนาะค่ะ งวดผ่านมา เอฟ ซี ขอมาเนาะค่ะก็ บ่ได้ลงเนาะค่ะ ก็เพิ่งไปในมานำจากหมอรวยเนาะค่ะ เป็นปู่สามเงาเนาะค่ะ ทางช่องเราก็มีแนวทางดีๆมานำเสนอเนาะค่ะ ออกบ่ออกก็ บ่ได้รับประกันเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแบบนี้เราก็เว้าไปตามเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ก็บ่ได้มั่นใจว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเท่าใดค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดแหมค่ะ ถ้าผู้ใดโชคดีนำอาจารย์ท่านใดจั่งซี้ อยากสนับสนุนเพิ่นพอเพิ่นมีกำลังใจคำนวณเลขให้ทางช่องเราเนาะค่ะ ก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะเบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปด ไอ ดี ไลน์ ก็หนึ่งเก้าสี่ แปดสามตัวเนาะค่ะแปดแปด เอ เล็กเนาะค่ะติดต่อมาได้เนาะค่ะ อยากสนับสนุนอาจารย์ใดท่านใดก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ ทางช่องเราก็ ยินดีรับเสมอเนาะค่ะนำส่งมือ ส่งถึงมือทุกบาททุกสตางค์เนาะค่ะ พอได้เพิ่นได้มีกำลังใจคำนวณเลขเนาะค่ะ ทางช่องเราก็ เอฟ ซี ก็มีแต่ผู้น้ำใจดีๆเนาะ ว่าแต่เขาเจ้าถูกนำอาจารย์ใดเขาเจ้าก็บ่แพงเนาะค่ะ ถูกน้อยถูกหลายเขาเจ้าก็ มีน้ำใจคือเก่าเนาะค่ะ ทางช่องเราก็มีแต่แนวทางนำเสนอแค่นั้นเนาะค่ะ ค่ะ ในบ้านมีงานเด้อค่ะเสียงดนตรีฮึบๆอยู่ มื้อนี้มีงานบุญแจกข้าวเนาะค่ะ ค่ะ เสียงดนตรีดังฮึบฮับฮึบฮับอยู่ ขนาดอยู่นอกทุ่งยังได้ยินดังขนาดนี้เนาะ ว่าสิเข้าไปอัดเสียงในบ้านนำหมอรวยมันอัดบ่ได้ค่ะมันดัง แม่ตุ๋ยก็เลยได้แต่ตัวเลขมาเว้าเอาเนาะค่ะเว้าเอาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ว่าแต่ได้ตัวเลขมาก็ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สรุปเลขปู่สามเงาเนาะค่ะ ปู่สามเงาเพื่อนบ้านตำลาวนะคะให้มาหนึ่งแปดเจ็ด สี่ตัวสองหนึ่งแปดเจ็ดค่ะ จับคู่ให้ก็สองหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดสองศูนย์เนาะค่ะเพิ่นเน้นเลขสามตัวคือหนึ่งแปดเจ็ด เลขสี่ตัวสองหนึ่งแปดเจ็ดเน้นเนาะค่ะ ค่ะ ให้ เอฟ ซี ปังๆเฮงๆเอาไปซื้อตัวใดก็ให้ถูกเนาะค่ะ ให้เฮงๆปังๆ กับเพื่อนบ้านตำลาวปู่สามเงา ในมื้อวันที่แปดคือมื้ออื่นเนาะค่ะ แปดธันวา หกแปดเนาะค่ะ ก็ให้ร่ำๆรวยๆซื้อตัวใดก็ให้ถูกภายในนี้เนาะค่ะ ให้เฮงให้ปัง สามตัวแตกสี่ตัวแตกสองตัวแตก โชคๆมั่นๆวันที่แปดธันวาหกแปด จาก ปู่สามเงาเพื่อนบ้านตำลาวนะคะ สวัสดีค่ะ